95
ทรมานเนาะ อยากใส่ตะเกียบ <laughs> ช้อนมีสิเบิดแล้วบ่แห้ง สวัสดีค่ะ พี่ๆ FC จ๋า พบกับน้องทีน่าและแม่ปลาอีกแล้วนะคะ พี่น้องเบิ่งแน่ คนจะกินบะหมี่ใส่ตะเกียบ ลำบากลำบน เอาขึ้น เอามือขึ้น มันจะเปียกลูก เอาจับข้างบนมือแม่นู่น จับนู่น โอ้ย ทรมานใจ ใช้ช้อนตักก็ได้ลูก ตอนนี้อยู่นอกสถานที่จ้ะพี่น้อง มาเบิ่งงานจ้า มากับน้องทีน่าคือเก่ามื้อนี้ เอาช้อนตักลูก หล่าจับตะเกียบเป็นอยู่บ่ จับตะเกียบพยายามใส่ เอ้า ตักตาเจ้าของซั่น พยายามใส่ตะเกียบกินบะหมี่ เอาเบิ่งเอา เอาช้อนตัก เอาช้อนตัก นี่มันทางตานะ เอาช้อนตักกินง่ายกว่า เร็ว
ทำเป็นแล้ว
ทำเป็นแล้ว แซ่บบ่ แซ่บแฮงบ่ <laughs> พยายาม มีความพยายามมาก มีความพยายามสูงมาก ว้า อร่อย อร่อย บ่แม่นจับเลยนะ กำ นางพยายามจะเฮ็ด นี่นางเริ่มจะจับเป็นแล้ว
ผักนำมันฉลาด
กินผักนำมันจะได้ฉลาดพุ้นนะ <laughs> กินผักนำจะได้ฉลาดเพิ่นว่า ว้า เก่งเว้ย จับเป็นแล้วเว้ย จับเป็นแล้ว จังซั่นบ่ เขาจับถ้วยสิรั่วแล้ว กินได้เฉย จนเบิดแล้ว นั่นถิ่มปากเด้อ เอาช้อนตักติล่ะ ซดน้ำมันนำ น่า เฮ็ดเป็นเลยเฮ้ย แซ่บบ่นี่ ซดน้ำคือเนาะ แซ่บบ่
มันไม่หวานเลย
มันไม่หวานเลย
มันไม่หวาน
น้ำไม่หวาน มันเป็นจั่งใด
มันไม่หวาน